เสนอหน้าพาทย์เพลงโลม เพลงโลมเป็นเพลงหน้าพาทย์ที่ประกอบการแสดงอารมณ์ทั่วไปใช้กับการเข้าหาของตัวพระและตัวนาง เป็นการเล้าโลมของตัวละคร เป็นเพลงหน้าพาทย์เบ็ดเตล็ดที่ใช้ประกอบอากัปกิริยาในการนอนของตัวละครทั้งฝ่ายพระและฝ่ายนาง ยักษ์และลิง เนื้อเรื่องที่เป็นธรรมชาติการเล้าโลมเกี้ยวพาราสี แล้วเมื่อเสร็จกิจแล้วจึงจะจบด้วยการนอน เพลงโลมตะนอนจัดเป็นเพลงไทยอัตราจังหวะสองชั้น โดยเป็นลักษณะเฉพาะในส่วนเพลงตะนอนจะใช้ทำนองเพลงหน้าพาทย์เพลงตะ และจะจบท้ายด้วยเพลงรัวอยู่ทุกเพลง ท่ารำหลักในเพลงหน้าพาทย์เพลงโลม จับหนึ่ง จับสอง จับสาม